ทรงเจ้าเข้าผีในสยามเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเขาทำกันอย่างไร ทรงเจ้าเข้าผีเป็นความเชื่อหนึ่งในสังคมไทยที่มีมายาวนาน แล้วเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเขาทำกันอย่างไร สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ปี สองพันสี่ร้อยห้าถึงสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ทรงเล่าเรื่องทรงเจ้าเข้าผีไว้ว่า เมื่อยังทรงพระเยาว์ได้เคยเห็นวิธี ทรงผีที่คนอื่นแอบทำในวังหลายครั้ง เวลานั้นเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนนับถืออยู่มาก มีด้วยกันสามองค์คือเจ้าพ่อหอกลองเจ้าพ่อหนูเผือกและเจ้าพ่อพระประแดง กรมดำรงทรงเล่าว่าการทรงผีอย่างไทยคนทรงต้องเป็นผู้หญิงมักเป็นคนอายุกลางคนก่อนจะทำพิธีต้องให้คนทรงอาบน้ำชำระร่างกายและนุ่งผ้าห่มใหม่ นุ่งผ้าลอยชายห่มแพรแถบผ้าสองบ่าเหมือนอย่างผู้ชายและนั่งขัดสมาธิประนมมือถือธูปจุดมีควันหลับตานิ่งอยู่ด้วยส่วนพวกคนที่ร่วมคิดก็นั่งคอยดูอยู่รอบตัว พอสักครู่หนึ่งมือคนทรงที่ถือธูปเริ่มสั่นและสั่นมากขึ้นทุกที จนธูปหลุดร่วงไปจากมือก็วางมือลงที่ตักนั่งโคลงตัวไปมาเป็นอันเข้าใจกันว่าเจ้าผีมาเข้าทรงแล้ว พวกร่วมคิดคนหนึ่งจึงถามว่าเป็นเจ้าพ่อองค์ไหน คนทรงก็บอกให้ทราบว่าองค์นั้นๆเมื่อรู้แล้วก็พูดกันต่อไปตามเรื่องธุระประสงค์ ประหลาดอยู่ที่คนพูดกับเจ้าผีต้องเรียกตัวเองว่า ลูกช้าง จะหมายความว่ากระไรไม่เคยได้ยินอธิบาย คิดก็ไม่เห็นว่าจะเป็นเพราะเหตุใด ครั้นพูดกันเสร็จธุระแล้วเมื่อเจ้าผีจะออกนั้น คนทรงพูดขึ้นว่า ไปละนะ ว่าแล้วตัวก็สั่นอีกพักหนึ่งแล้วเลยฟุบนอนหอบหายใจอยู่สักครู่หนึ่งจึงกลับได้สมปฤดี มาคิดดูในเวลานี้ดูก็เป็นอย่างเดียวกันกับการทรงผี ซีนี่ ของฝรั่งที่ยังชอบกันอยู่แพร่หลายนั่นเอง แต่ชาวเอเชียทำกันมาแล้วตั้งร้อยพันปี แต่โบราณไทยเราเรียกว่า ลงผี เรียกคนทรงว่า แม่มด